สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เข้ามาสวนครับสวนยางที่ตำบลเลืองครับ ตอนนี้เราอยู่ในเขตของตำบล บ่อสวกครับ อำเภอเมืองจังหวัดน่านมาดูเส้นทางครับ นี่จะเป็นเส้นทางที่อบจ ทำขึ้นครับคิดว่าน่าจะเป็นทางลาดยาง มะตอยนะครับ ยางแอดฟันโอ้โหคุณผู้ชมผมไม่ได้มา สวนนี้ประมาณสัก สิบวันแล้วครับถนนหนทางเจริญมากเลยครับ ดูครับว่าเส้นทางจะมาสุดตรงไหนโอ้ สุดๆตรงนี้คุณผู้ชม ก็ได้ทางลาดยางประมาณสักห้าร้อยเมตรครับ ห้าร้อยเมตร อ่าเดี๋ยวไปดูเส้นทางด้านหน้าว่า อ๋อได้ห้าร้อยเมตรคุณผู้ชม นี่ก็เป็นเส้นทางที่ ลูกลังดินสีแดงอยู่เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนครับเพราะเรามีรถ มีรถ รถไถครับรถไถน้อยครับ <laughs> มาดูมาดูทาง ทางก็ดีอยู่ครับรู้สึกว่าจะ ทำถนนดินแดงได้ดีอยู่ครับ เรามาดูนะครับว่า เราไม่ได้มาสวนตั้งนานแล้วครับ วันนี้ก็ให้ <laughs> ภรรยาผมถ่ายทำให้ครับ <laughs> เพราะเพราะขาขาตั้งกล้อง ติดบนกระจกนี่ ไม่นิ่งครับ เวลาทางขรุขระจะใส่ไปใส่มา โอ้ทางนี้อยู่ครับคุณผู้ชม ความจริงทางนี้จะเป็นทางขรุขระมากนะครับโอ้ทำได้ดีมากครับ วันนี้เรามาวันที่อะไรเท่าไหร่แล้วนะคุณน้องเท่าไหร่วะเนี่ย
ยี่สิบห้า
อ๋อวันนี้ยี่ยี่สิบห้าพฤศจิกาหกห้าครับ วันเป็นวันศุกร์ครับวันนี้ โอ้ทางดีดีอยู่ครับผู้ชมโอ้สุดยอดสุดยอด ทางทาง ขวามือท่านผู้ชมก็จะเป็นสวนยางครับ โอ้ทาง เข้ามาดูว่าไปสวนของผมนี่ทางจะดีไหมครับลองมาลุ้นกันครับ เพราะว่าผมไม่ได้เข้ามา หลายวันแล้วครับ แต่เราขึ้นเขานะครับ เมื่อสักครู่ก็ใช้เกียร์สามขึ้นนะ อ๋อ ดูกันไปเรื่อยๆครับเพราะว่าทางลูกรังก็ถือว่า ทางเรียบร้อยดีครับ ช้าๆหน่อยครับเดี๋ยวฝุ่นเข้า หน้าเข้าตาเข้า <laughs> เอาไปเรื่อยๆครับ เก็บบรรยากาศ วันนี้สวนผมจะมีดอกไม้อะไรหรือเปล่ายังไม่รู้ครับ เพราะช่วงนี้เดือนนี้จะเป็นดอกบัวตองออกนะครับ แล้วดอกทองอุไร แล้วก็ดอกบานบุรี เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ทางเข้าสวน ทางเข้าสวนผมนี่ <laughs> ปีนี้ยังไม่ได้ซ่อมครับ ยังไม่ได้ซ่อมสวนทางที่เข้าสวนเลยครับ อ่านี่แยกไปสวนขวามือนะครับ ไปสวนผมแล้วนะครับ ก็อีกประมาณอีก สามร้อยเมตรเนี่ยครับ คงจะถึงแล้วนะครับ ก็ถือว่ารถยังวิ่งได้ดีอยู่ครับ เพราะว่าทางเรียบครับ เดี๋ยวให้ มือกล้องถ่ายทำรีวิวบนดอยหน่อยครับ ดอยสวยครับ ผมจะชอบครับชอบที่ ทำงานสวนการเกษตรแล้วชอบชอบชอบป่าชอบดอยครับ บรรยากาศสวยมากตอนนี้ข้าวนาก็ เกี่ยวหมดแล้วนะครับ เก็บเกี่ยวแล้ว ก็ถือว่าเส้นทางนี้ครับรถวิ่งได้ความเร็วอยู่ครับ ประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับที่เราวิ่งอยู่นะครับ ก็ถือวิ่งสบายอยู่ครับ อ่า นี่ก็เข้าเขตสวนยางของ ของเกษตรกรครับ ด้านซ้ายมือคุณผู้ชมก็จะมี นาข้าวไร่แล้วก็ ข้าวโพดครับ ข้าวโพดก็เก็บเกี่ยวหมดแล้วครับ ขวามือก็จะเป็นสวนยางพาราครับแต่ไม่ใช่ของผมนะครับของของเพื่อนบ้านนะครับ แต่ยังไม่ถึงสวนผมครับอีกประมาณสักร้อยเมตรครับคุณผู้ชมก็จะถึงแล้วนะครับ เส้นทางก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเลน ถนนลูกรังแบบนี้ก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับวิ่งสบายครับ จะถึงแล้วครับอีกประมาณ ห้าสิบเมตรครับจะถึงสวนผมแล้วครับ เราจะเลี้ยว ขวาด้านหน้าครับ มาดูดูเส้นทางสวนผมก็คงจะ <laughs> ยังไม่ได้ซ่อมครับมาดูครับว่า ถนนเข้าสวนเป็นอย่างไรนะครับ เพราะปีที่แล้วก็โดน น้ำฝนตกเยอะครับปีที่แล้ว ปีนี้นะครับปีนี้ปีที่ผ่านมาฝนตกเยอะครับ มาดูถนนลูกรังครับ เอาก้อนหินมาใส่ถนนเป็นร่องหมดแล้วครับ เดี๋ยวรอรอเวลาซ่อมก่อนครับ แต่ก็ถือว่ารถกระบะนี่เข้าได้อยู่ครับเข้าเข้าแบบสบายๆอยู่ครับ เอา เอาแบบสบาย เดี๋ยวไปดูด้านใน ดอกไม้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับรถจะดิ้นไปดิ้นมาครับ โอ้ดูไกลๆก็ยังเห็นดอกสีเหลืองๆน่าจะเป็นทองอุไรเล็กน้อยครับแต่ว่าทองอุไรคงจะ คงจะหล่น บ้างแล้วนะครับ แต่ที่ได้เห็นก็คงจะเป็นดอกนี่แหละครับดอกบัวตองครับดอกบัวตองฤดูกาลนี้โอ้โหดอกบัวตองสวยครับท่านผู้ชม เอา สวยๆครับด้านหน้านะครับเดี๋ยวหาหาที่จอดรถ โอ้ทองอุไรไม่ค่อยมีท่านผู้ชม เอาจอดตรงนี้นะครับร่มๆนี้นะครับ อ้าว เดี๋ยวลงไปปิดคลิปที่มีดอกไม้ครับเดี๋ยวให้ตากล้องลงไปครับ เอาถึงแล้วครับ ตากล้องลงแล้วครับ